คุณผู้ชมครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองซ้ายมือของโฆษกเลยจ้ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระแท่นดงรังนะครับจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม
ทำบุญตามกำลังศรัทธา
ไปเช็คราคาวัตถุมงคลไปชมวัตถุมงคล
ปัจจัยใส่ได้ทุกตู้เลยจ้ะแบ่งๆกันไปพื้นที่ทำเลบุญเนี่ยโอ้โหแหมน่าชื่นใจเหลือเกิน
กันที่นี่นะครับ ที่วัดพระแท่น เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นครับ
เดินทางมาเป็นหมู่คณะคุณแม่โชคดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ตู้วัตถุมงคลก็จะอยู่ในอาคารหลังขวามือนี้นะครับ
คุณแม่มีลูกดีดูแลเอาใจใส่เหลือเกินเนี่ย คนเรายังไม่มีข้าวสารสักสองข้อเนี่ยมันทรมานนะพี่น้องนะ
เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับกล่องสีเหลืององค์ละ 1,000 บาทพระกิ่งจีนนะฮะ
ลูกหลานมองตามติดคุกติด ตามกำลังศรัทธาจากแต่ว่า 100 บาทจารึกชื่อแล้วก็รับวัตถุมงคล
แล้วก็มีพระล่วงครับ พระล่วงหลังรางปืน องค์ละ 1,000บาท
ตามตรงนั้นตามกำลังศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อมั่น
มีหลวงปู่ทวดครับปี 2541องค์ละ 300 บาทครับ
ในเมื่อเกิดความเชื่อมั่นแล้วกุศลก็จะเกิดปัจจัยอนุโมทามิ
แล้วก็มีพระท่ากระดานครับ
แหมน่าชื่นใจแล้วก็ลูกสาวหลาน
พระท่ากระดานองค์ละ 500 บาทปี 2545 ครับ
ที่สาม ปัจจัยใส่เข้าไปในตู้นะจ๊ะ
แล้วก็ยังมี
เดี๋ยวแม่เขียนชื่อลงโฉนดบุญนิดหนึ่งจ้ะรับวัตถุมงคล
พระประธานของวัดพระแท่นนะครับ
เชิญเลยจ้ะตรงนี้
รุ่นหนึ่งครับ องค์ละ 500 บาท
พี่สาวหนึ่งเจ้าภาพ
เป็นหล่อรูปหล่อนะครับ
ขออนุโมทนาบุญไว้ณโอกาสนี้ด้วยเป็นอย่างสูงพี่ใหญ่อีกหนึ่งเจ้าภาพปัจจัยใส่ตู้เลยจ้ะบุญหนุนนำชีวิตขอให้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตจดรายชื่อลงโฉนดบุญนิดหนึ่งจ้ะ
ตรงนี้เป็นพระประธานครับ พระประธานของวัดพระแท่นรุ่นหนึ่งรุ่นแช่น้ำมนต์ครับ องค์ละ 500บาท รุ่นหนึ่งครับ องค์ละ 500 บาท ถัดมาครับเป็น
จะได้เข้าพิธีมหามงคล
พระสมเด็จ สร้างมาปี 2515 นะครับ
100 บาท
องค์ละ 100 บาท ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ครับ โฉนดบุญท่านที่ต่อไปที่บันไดตรงนี้
แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทองหล่อครับ ปี
จ้ะท่านอยู่รถเขาก่อนนะท่านบนจะได้ไม่ขับ
2508 นะครับ
จะได้มีพื้นที่
องค์ละ 500 บาทนะครับ
เชิญเลยจากทุกท่านเลยด้วยความเคารพเพิ่มบุญเสริมบารมีเอามาทำความดีรับความร่ำรวยกันก่อนนะโอ้ข้าวสารทิพย์ตอนนี้หล่นหลุมแล้วจ้ะ
499 นะ เป็นเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสของวัดพระแท่นดงรังครับ แล้วก็มีพระปิดตาองค์ละ 300 ตรงนี้นะครับ
เพิ่มบุญเสริมบารมีขอให้ร่ำขอให้รวยจ้ะ
ส่วนตรงนี้ครับเป็นเหรียญ ร.5 นะครับ
ชื่นใจเหลือเกินทุกท่านที่มีจิตศรัทธาทำบุญหนุนนำชีวิต
มีเนื้อทองแดงนะครับตอนนี้ เนื้อเงิน 999 บาท เนื้อทองแดง 100 บาทครับ
ยามที่เราไม่มีนะข้าวสารหนึ่งกำมือต้มข้าวต้มทานได้ทั้งบ้านนะ
ก็ปลุกเสกตั้งแต่ปี 2537 นะครับ หลวงพ่ออุตมะร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ
ยกข้าวสารอธิษฐานและปัจจัยใส่เข้าไปในตู้นั่นแหละจ้ะ
อันนี้เป็นพระกริ่งจีนครับ
ใส่ตู้นั่นแหละจ้ะ
ราคาเดียวกันครับทั้งสอง
จะได้มั่งมีสีสุขเพิ่มบุญเสริมบารมี
ทั้งสีแดงและก็สีเหลืองนะครับ
มูลนิธิวัดพระแท่นดงรังเนี่ยนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้
องค์ละ 1,000 บาท ส่วนตรงนี้ครับจะมีเป็น
นี่สร้างกระเบื้องเรื่องบุบัง
เหรียญปี 2512 นะครับราคา 999 บาทเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ
ปัจจัยก็ใส่ตู้นี้เช่นเดียวกันเขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยจ้ะ นี่
แล้วก็มีเหรียญละ
ขออนุโมทนาสาธุพี่ใหญ่
ราคาเดียวกันครับ
ปัจจัยใส่ตู้เลยจ้ะ
999 บาทปี 2515 นะครับ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้
แล้วก็มีเหรียญราคา 599บาท
รับวัตถุมงคลพี่ชายใจดีหนึ่งองค์ด้วยกันเป็นพระสังฆจายโภคทรัพย์
ประมาณนี้ครับตรงนี้ราคา 599 บาท
ที่พี่ชายจารึกชื่ออะไรครับ
900 แล้วก็ 999 บาทนะครับ
ขอให้มั่งมีสีสุขยกข้าวสารจบอธิษฐานหันหน้าไปทาง วิหารพระแท่นศิลานะจ๊ะ พี่ชายเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วเดี๋ยวไปมุงที่วิหารจำลองนะจ๊ะ
แล้วก็มีพระผง พระประธานวัดพระแท่นนะครับองค์ละ599 บาทปี 2515 ครับ
ยกมืออธิษฐาน
ใกล้จะหมดแล้วครับ
จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
599บาท
เพราะว่ากระเบื้องเป็นเครื่องบุกเกาะพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะไม่ได้มีโอกาสก้าวไกลท่านได้สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
แล้วก็มีพระสังกัจจายครับองค์ละ 200 บาทครับ และด้านมุมซ้ายครับเป็นเหรียญ
ด้วยบุญเสริมบารมีเอามาท่านบนนี้ก่อนจะได้ลูกชายจ้ะ
ของอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อทองห
นั่นแหละจ้ะน่าชื่นใจเหลือเกินเดินทางกันมาเป็นแถวแถวทำบุญกันแล้วหรือจะเอาน่าชื่นใจเหลือเกินตอนนี้
ล่อนะครับ 499 บาทปี 2521 นะครับกับปี 2519 ครับ
หลายหลายท่านมีจิตศรัทธาร่วมสร้าง
แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เป้ครับ
บุญสร้างกุศลกันอย่างเต็มที่เลยพี่น้องนะ
499 บาทครับ ส่วนด้านบนตู้ครับมี
บูชาข้าวสารทิพย์กับมูลนิธิวัดพระแท่นดงรัง
เหรียญพญาเต่าเรือนครับองค์ละ
จะได้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดข้าวสารไม่ขาดหม้อเลยพี่น้องนะ
299 บาทรุ่นรวยทันใจครับ รุ่นพลิกชีวิตรวยทันใจนะครับ
นึกถึงสมัยเด็กๆโพศพต้องไปกินข้าวตก
ออกที่วัด สี่แยกเจริญพรนะครับแล้วนำมาวางให้เช่าบูชาอยู่ที่วัดพระแท่นนะครับ
แล้ววัตถุมงคลแล้วลูกสาว ขออนุโมทนาสาธุจ้า อย่างเด็กๆกลับจากโรงเรียนต้องไปเก็บข้าวท่วมไฟไหม้โดนพายุพัดเกิดความเสียหายเก็บสิ่งของไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยที่สร้างกันมาในตลอดชีวิตเก็บไม่ได้หนีมาได้แต่ชีวิตก็ถือว่าบุญแล้วพี่น้อง
ส่วนในตู้นี้นะครับเป็นพระปิดตา องค์ละ 300 บาทครับ พระปิดตานะครับ
น้ำตาไหลแบะแบะเลย นะเพราะฉะนั้นแล้วมูลนิธิวัดพระแท่นดงรังเล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องร่วมโลก
แล้วก็มี พระสังกัจจายองค์ละ 300บาทตรงนี้ครับ เป็นน่าจะเป็น เนื้อกระไหลทองนะครับ
จึงได้จัดมูลนิธินี้ขึ้นมานำข้าวสารไปแจกให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปี 2536 ครับ พระสังกัจจายของวัดพระแท่นดงรังครับ
หลายพันชุดเลยจ้ะ
ด้านในก็ยังมี
ลูกสาวใจดี
พระสังกัจจายเนื้อผงนะฮะเป็น
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอีกหนึ่งฟ้อนใหญ่ๆแล้วจ้ะสาธุสาธุสาธุ
พิมพ์สี่เหลี่ยม ราคาองค์ละ 100 บาทครับ
ขอให้รวยขอให้รวยจ้ะ
พระสังกัจจายพิมพ์สี่เหลี่ยมส่วนตรงนี้เป็น
โอ้นำไปมุงที่วิหารจำลองเลยจ้ะสร้างร่มเงาสร้างกระเบื้องเครื่องดูความเลยนะ
รายละเอียดของพระกิ่งจีนรุ่น2 แผ่นดินนะครับองค์ละ 1,000 บาทปี 2537
อานิสงส์ยิ่งใหญ่เลยจ้ะเชิญเลยนะทุกท่านเลยด้วยความเคารพ
ก็มี
ตั้งจิตตั้งใจกันมาแล้ว
หลวงพ่ออุตตมะกับ
แหมน่าชื่นใจเหลือเกิน
หลวงพ่อทองดำเจ้าอาวาสวัดพระแท่นร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ
หลายท่านเดินทางกันมาเป็นหมู่คณะวันนี้เป็นเพียงวันที่3ของการจัดงานเองเนี่ยบรรยากาศคึกคักคึกคักหลั่งไหลเลย
เป็นพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิปลุกเสก ร่วมปลุกเสกเป็นร้อยรูปเลยครับในยุคนั้นนะครับ
แหมน่าชื่นใจเหลือเกิน เชิญเลยจ้าพี่สาวเดินถนนซอยกลางอากาศร้อนนะเดินถนนซอยกลางอากาศร้อนมาพักผ่อนหย่อนใจที่
ก็ประมาณ 30ปีมาแล้ว ก็เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ครับ
วิหารพระแท่นศิลานี่ก่อนจากกองอำนวยการ
องค์ละ 1,000 บาท
จะมีกองบุญกองการกุศลหลากหลายกองบุญเลยที่โพเงินโพทองเดี๋ยวติด
ยังมีเหลือให้เช่าบูชาอยู่ที่วัดนะครับ ส่วนในตู้นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ
ทำบุญให้พ่อต่อบุญให้แม่กันคนละแบงค์คนละใบนะพ่อแม่ของเรา
รุ่นแรกของ หลวงพ่อทองดำเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้นะครับ
เราไม่ทำบุญให้ท่านแล้วใครเล่าจะทำบุญให้ท่านพี่น้องนะเราจะได้เป็นลูกกตัญญูที่ดีทำอะไรก็มีความเจริญรุ่งเรือง
ปลุกเสกนาน 15 ปีเหรียญละ 299 บาทครับ 299 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม หลวงพ่อทองดำนะครับ
ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงเพราะว่าเรามีความกตัญญูกตเวที
ส่วนตรงนี้เป็น พระของแม่ชีบุญเรือนนะครับ มีวางจำหน่ายอยู่ที่วัดพระแท่นด้วยนะครับ
เป็นเครื่องหมายบ่งบอกเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของคนดีพี่น้องนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านเลยจ้ะเอาแม่ใหญ่จ๋าเดี๋ยวบูชาใส่บาตรสตังค์รับประจำวันเกิดกันก่อนจ้ะ
699 บาทครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับ
ปัจจัยใส่ลงไปในตู้แล้วจ้ะส่วนตังปลีกตังเศษอยู่ในพานสีทองทองนั่นแหละจ้ะ
มี เหรียญราคา 300 บาทครับแล้วก็เป็น
เกิดวันไหนก็ใส่วันนั้นก่อนแล้วก็เวียนมาให้ถึงรอบเลยสั่งให้ใส่ให้ดังๆเข้าไว้เพลงเพลงเลยแม่ใหญ่จ๋าดังถึงฟ้าเทวดาได้ยินเลย
เหมือนพระสังกัจจายนะครับองค์ละ 199นะ ตรงนี้ก็เป็นรูปภาพของวัตถุมงคล
เชิญเลยจ้าทำบุญหนุนนำชีวิตบูชาพระประจำวันเกิดของเรานะพี่น้องนะจะได้เจริญมั่งเจริญมีเจริญศรีเจริญทรัพย์กันทุกท่านเลย
ที่ปลุกเสกในปีพ.ศ. 2537 นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ เป็นเหรียญพระพุทธมงคลนะครับ 100 บาทเหรียญกลมๆนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายก็เป็นเหรียญ
ตอนนี้ก็ขออนุญาตพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งหมดเวลา
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ราคาไม่ชัดเจนนะครับ
หมดเดี๋ยวช่วงหลังจะมาส่งเสียงเชื่อแจ้กันต่อขออนุญาตสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้อาจารย์
ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ ก็มีพระสังกัจจายพระปิดตานะฮะ
ณรงค์อีกท่านหนึ่งซึ่งมากด้วยความสามารถประชาสัมพันธ์ช่วงต่อไปเจ้าค่ะ
เหรียญ พระพุทธมงคล 100 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม ด้านในก็เป็นหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดปี2541
ก็ หมุนสับสลับเปลี่ยนกันไป
องค์ละ 200บาทนะครับ
จาก ฟังจากท่านผอ.ประสาน
ส่วนตรงนี้เป็นสแตมป์เสาอโศกครับ
ผู้นำทีมงาน
ราคาแผ่นละ 99บาทครับ
โฆษกถวายเสียง งานนมัสการพระแท่นดงรัง
ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตราสแตมป์เสาอโศกของวัดพระแท่นนะครับ
ประจำปี 2568 จ้ะ
วัดพระแท่นดงรังวรวิหารจังหวัดกาญจนบุรี
โบราณเขาบอกว่า
ใบละ 99บาท
บุญคือนามของความดีที่ควรสร้าง
ส่วนด้านล่างครับเป็น พระสังกัจจาย
บุญคือทางสว่างสับ
องค์ละ 100บาทสร้างปี 2536 นะครับพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ
ดับเศร้าหมอง บุญคือรังคลังเสบียง
เป็นเนื้อผง
เลี้ยงประกอบ
สวยๆแบบนี้นะครับ
บุญคือช่องชี้ทางนกพบนิพพาน
ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะ เช่าหรือบูชาวัตถุมงคลของวัดพระแท่นดงรังนะครับ
นิที่บุญหนุนนำผู้สรรสร้าง
ทางวัดไม่มีบริการจัดส่งนะครับ คุณผู้ชมต้อง
สง่างามสว่างสงบเย็นเป็นสุขสันต์
เดินทางมาเช่าบูชาด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้เป็นพระสังกัจจายปี
เปรียบเสมือนแบตเตอรี่เครื่องมีอยู่พร้อมสู้งาน
2536เช่นกันครับ องค์ละ100 บาท เป็น พิมพ์แบบนี้นะครับ
เชิญทุกท่านสะสมบุญเป็นทุนรอน
ขนาดตั้งบูชานะครับ
ก็เชิญจากนะตรงนี้ข้าวสาร อาหารแห้งตามราคานะแม่นะ
ส่วนตรงนี้ครับหลวงปู่ทวดปี 2541 ปลุกเสก3วาระ
เขาเรียกว่า
พุทธคุณด้านเมตตาด้วยนะครับ
บูชาแล้วจะได้โภคทรัพย์
องค์ละ 299 บาทครับ
บูชาข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าข้าวสารทิพย์
299 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร
เข้ามูลนิธิ วัดพระแท่นดงรังเพื่อที่จะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นำไปแจกคนนี้เขาบอกว่า
ส่วนในตู้นี้ครับเป็นตะกรุดครับ
ถึงขนาด
200 บาท
นำทรัพย์สินออกไม่ทันแต่น้ำมันมาเร็วในปีที่แล้วว่าอย่างนั้นแต่
ตะกรุดรุ่นแรกของวัดพระแท่นครับ พระอาจารย์ชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าวสารหนึ่งถุง ต่อหนึ่งครอบครัวหลายชีวิต
นี้ก็เป็น กล่องไม้เก่าครับ
ก็ประทังชีวิตประทานความหิวโหยกันได้
699 บาท
ก็เชื้อเชิญกันได้ตามศรัทธาด้วยกัน
เป็นสร้อยประคำ เส้นละ
นะ เขาบอกว่าทำบุญนั้นตามศรัทธา
299 บาทครับ หลวงพ่ออุตตมะ
ราคาอยู่ที่ใจของเรา
ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ
จะเชื้อเชิญได้จาก
เป็นพระกำแพงศอก 1,000 บาทตรงนี้ครับ
5 บาท 20 บาทได้ทั้งนั้นนะ ตรงนี้จะถวายข้าวสารกันก็ได้นะแม่นะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเช่าวัตถุมงคลของวัดพระแท่นนะครับ
เอาสาธุจ้ะจ้ะ วันนี้มีโอกาสเดินทาง
วัดพระแท่นก็ไม่มีบริการจัดส่งให้คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมต้องเดินทางมาด้วยตัวของท่านเอง
มานมัสการพระแท่น นะ ก็เป็นงานวันที่ 3แล้วล่ะนะ
มาเลือกวัตถุมงคลด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็ ถือว่ามาเที่ยวชมสถานที่มาทำบุญที่นี่นะครับ
ที่เราจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีก
ท่านใดจะ
อย่างหนึ่งนะครับมาเลือกวัตถุมงคลมาเช่าวัตถุมงคลด้วยตัวท่านเองนะ
ซื้อที่ดิน ถวายวัดพระแท่น เดี๋ยวออกโฉนดให้เลยนะตารางป่าหรือยังจ๊ะนะ
ด้านบนของตู้วัตถุมงคลก็จะมี
เอา
น้ำมันสูตรโบราณนะครับ
สาธุจ้ะ
เป็นน้ำมันสมุนไพรแบบนี้ครับ
ขอเมตตา
ราคาขวดละ 70บาท
มาร่วมบุญนะเหลืออีกหลายวันด้วยกันนะจ๊ะ
110 บาท แล้วก็ 130 บาท
เดี๋ยววันนี้เพิ่งวันที่3 เองนะ
นะครับ สรรพคุณก็ตามป้ายที่บอกเอาไว้นี้นะฮะ
งานเลิกรูดวันที่ 14ในเวลา 24 นาฬิกาหรือว่า
เป็นน้ำมันสูตรโบราณครับ
ดึกประมาณเที่ยงคืน
แก้ปวดเมื่อย
นะ
ปวดข้อนะครับ
ถึงจะครบวาระด้วยกันแต่วันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศลกันนะ
รักษาได้หลายอาการครับ
ท่านที่จะจารึกชื่อ
ส่วนตรงนี้ก็มีละ เป็นเหมือนยาดมครับกระปุกละ 50บาทครับ
ลงในผ้าคลุมพระแท่นประจำปีนี้ก็ เขียนชื่อไว้เป็นทุนเขียนนามสกุลไว้เป็นพระกันได้นะจ๊ะ
ตรงนี้ก็ยังมีสแตมป์เสาอโศกครับ ยัง เหลืออีกพอสมควรนะครับ
ประจำปี2 พระแท่นแห่งนี้
และนี่ก็เป็นวัตถุมงคลทั้งหมดของวัดพระแท่นดงรังในปัจจุบันนี้
นะ เป็นที่
ที่ยังเหลืออยู่ให้เช่าบูชาอยู่ที่วัดนะครับ
สักการะบูชา แด่พุทธวดึงเลย
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ก็เป็นงานประจำปีของวัดพระแท่นดงรังวรวิหารนะครับ
นะ ก็เชื้อเชิญจากวันนี้ นะวันเสาร์ด้วยนะ หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจก็หยุดเวสสุวรรณเจ้ากับขุมทรัพย์
งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวมา
นะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณในบูชาดีๆแล้วจะมีโชคมีลาภมีโภคทรัพย์
ทำบุญมา ปิดทองมาเช่าวัตถุมงคลกันมากมายเลยนะครับ มีร้านค้ามากมายเลย
ต่างๆนะ ก็บูชากันได้
เดี๋ยว
ด้วยเครื่อง
ผมซื้อดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับเข้าไปสักการะ
มนสการสีแดงอยู่ทางด้านนี้ตามกำลังศรัทธาอธิษฐานขอพรแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภเชิญเลยนะแม่นะ
จุดธูปตรงนี้นะครับ จุดธูปเทียนดอกไม้วางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็นำแผ่นทองที่ได้มาครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนจ้า
เข้าไปด้านในครับ
เอาคุณหนูคุณเชิญจ้า
เมื่อจุดธูปเทียนบูชาพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำแผ่นทองที่ได้มา
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ เขาเรียกว่ามีข้าวสารแล้วเนี่ย
เข้ามาด้านในนี้นะครับเข้ามาแต่แผ่นทองครับ
ถือว่าเป็น
มาแปะที่
ข้าวสารที่
พระแท่นหินตรงนี้ครับ มาขอขมามาขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล ด้านในนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับในช่วงเทศกาล งานปิดทองรอยพระพุทธปิดทองพระแท่นปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดพระแท่นดงรังนะครับ ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ มาเที่ยวมาทำบุญมาเช่าวัตถุมงคลกันที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหารจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ งานก็ยังมีอยู่อีกหลายวันนะครับ ก็เริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมนะครับ งานจะ จบลงวันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับ มาเที่ยวชมมาเช่าวัตถุมงคล มาปิดทองพระแท่นมาปิดทองรอยพระพุทธบาทที่วัดพระแท่นกันนะครับ สำหรับวัดพระแท่นดงรังนะครับ สร้างในสมัยใดก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่สันนิษฐานกันว่า คงสร้างในสมัยพระเจ้าบรมโกศนะครับ เมื่อครั้ง ทรงค้นพบพระแท่นดงรัง แล้วก็ทรงโปรดให้ช่างหลวง มาสร้างพระพุทธบาทจำลองไม้แกะสลักประดับมุกเอาไว้ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ณวิหารพระแท่นนะครับ ภายในวัดก็มีปูชนียสถานและก็โบราณวัตถุมากมายนะครับ ประกอบด้วย
นำมา
มณฑปเขาถวายพระเพลิง
ถวายวัดพระแท่น
รอยพระพุทธบาทจำลองลานนางฟ้าบันไดแก้วบันไดนาคเจ็ดเศียร
เจ้าของสวนดอกไม้นำมาถวายเองเลย
พระพุทธทวารวดีศรีมหาโชค
นะ ก็เชื้อเชิญกันได้จ้ะ
พระสังกัจจาย
นะร่วมกัน
พระอุโบสถจตุรมุข วิหารพระแท่น วิหารบทยา วิหารพระอานนท์
เขียนชื่อเลยจ้า
พระพุทธบาทไม้ประดับมุก
จะเอาวันนี้คุณฐานแล้วปัจจัยใส่ตู้เลยนะจ๊ะ
มณฑป พระบรมสารีริกธาตุ บ่อบ้วนพระโอษฐ์
100 บาทจะขออนุโมทนานะ
วิหารพระพุทธมงคล รวมทั้ง
อันนี้ไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณจ้ะ
มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านซึ่งตั้งอยู่ภายในวิหารพระพุทธมงคลด้วยนะครับ
นะ ของแดงเราเรียกว่าดอกไม้แดงธูปแดง9 ดอกบูชาขอพร
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ วัดพระแท่นดงรัง
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
วัดพระแท่นดงรังก็ตั้งอยู่ที่ตำบลพระแท่นนะครับอำเภอ
เจ้าแห่งขุมทรัพย์นะแม่นะ บูชาดีๆเนี่ยมีโชคมีลาภกัน
ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ
นะ เขียนได้เลยจ้า
งานประจำปีของวัดพระแท่นดงรังครับ
เชื้อเชิญจะอธิษฐานเลยจะเอาสาธุเลยนะแม่นะ
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม ไปจนถึงวันที่
กระเบื้องเดี๋ยวแม่เขียนกระเบื้องแล้วแม่
14 มีนาคมนะครับ ก็คุณผู้ชมท่านใดที่
นำไปมุงกับไม้กับมือที่วิหารจำลอง
อยากจะมาเที่ยวนะครับ หรือว่าเคยมาแล้ว
นะที่วิหารจำลองได้เลยจ้ะนะ
อยากจะมาอีกสักครั้ง ก็เหลือเวลาอีกประมาณ
เนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่ง
5 วันนะครับ
นะ ถึงหน้าแล้ง
ก็ยังมาทันนะครับ
ปี นะ จะมาร่วมกัน
ตรงนี้ก็มีกระเทียม
นะสร้างกระเบื้องเพื่อมุงหลังคา
เป็นสินค้า ขึ้นชื่อของงานประจำปีของวัดพระแท่นนะครับ
สัญลักษณ์ของความร่มเย็นเป็นสุขนะแม่นะ
กระเทียมแล้วก็หัวหอมนะ
เขาเรียกว่ากระเบื้องเพื่อมุงความ
ก็เป็นภาพบรรยากาศในตอนกลางวันของงานวัด
สัญลักษณ์ของความร่มเย็นเป็นสุขจ้ะ
พระแท่นนะครับ ประจำปี 2568
เอาแม่เดียวกันเลยจ้า ก็ขอบคุณผู้นำพระองค์แม่ทำบุญข้าวสารอีก
ก็ยังเปิดกันไม่ครบทุกร้านนะครับ ร้านค้าที่มาตั้งร้านขายของ
100 บาทขอประกาศอนุโมทนาบุญจ้ะ
บางร้านก็ยัง ปิดอยู่บางร้านก็เปิดแล้วนะครับ
เพราะว่า ข้าวสารเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติ
คุณผู้ชมก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้
ของมนุษย์เรา
แสดงความคิดเห็นกันได้
ได้เลยจ้ะที่ดินนะ
ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเมื่อรับชมคลิปนี้
ช่วยซื้อไปขายได้เลยจ้ะ ตารางวาละบาทเดียวนะแม่นะแม่รับกี่ตารางวาก็ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ออกโฉนดให้เลย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงจากนี้ไปก็จะเป็นบรรยากาศ ร้านค้าของ
เอาไว้นอนตรงนี้ก็ได้เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูกันเพื่อ
งาน วัดพระแท่นนะครับ
อนุสรณ์อนุโมทนาสาธุกันได้นะ ทำบุญได้บุญก็ ถวายให้ลูกให้หลาน ทำแรกเป็นอะไรได้นะ รู้ได้เลย รู้ได้เลยและเป็นการสุขเป็น ได้ใน ที่สง การนำประชาชน เดี๋ยวเรา ไปเดี๋ยวเรา ไปต่อต้นอนุโมทนา เพื่อบูชาปู่ ด้วยกันด้วยกันต่อ ให้
ก็คงจะได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ เอาไว้คอยติดตามรับชมว่าช่องของเราจะไปเช็คราคาวัตถุมงคลหรือว่าไปชมวัตถุมงคลที่ไหนกันอีกนะครับ สำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชม
ดูดนตรีกันโน่น ตี 3ตี 4กว่าจะได้กลับบ้าน บางทีก็ต้องนอนค้าง ดู